ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาพบกับเรา 2noobs กับช่วงรายการ Wonder Tactics พวกเราเปิดใช่ไหม
พวกเราเปิดนะฮะ
อ่า
ต้องบอกว่าอะไรนะต้องบอกว่าต้องเรียกว่าช่วงเสียใช่ไหมช่วงเสีย
2Noob ช่วง 2Noob เปิด
อ่า
แล้วมันจะมีพอไหมเนี่ยลืมเอ้ากดไปแล้ว
ช่วงเสีย
เปิดแล้วไฟแตกเลย ลุย
อย่ามาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยใครเนี่ย Sleepy ตัวใหม่
อันนี้ ตัวใหม่นะเออตัวใหม่เป็นไงไม่รู้
เออ เดี๋ยวเรารีวิวเลยนะครับ เอ้าแตกแล้ว
เอ้าโหอะไรเนี่ยผิดกันผิดคนเลย
ได้ธนูอีกแล้วเอาแตกอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ ทีทีผมนี่
เอาเงียบแล้วอ่ะ
ทีผมนี่เปิดในเกม Summoner War แต่กี้นี่ไม่มีผาเท่าไหร่เลยนะฮะโห
เมื่อกี้ได้สกูแชมเปี้ยนมา
เป็นการ เขา
เอาได้ตัวใหม่มา2ตัว เอาแตกแล้ว5ดาวเหอะ
อะไร
เอาได้สกูมา2ตัวซ้ำกันซ้ำทำไมงง อ้าวได้
สกาวแชมเปี้ยนนะ
สกาวแชมเปี้ยน แล้วทำไมเราเรียกสกู <laughs> อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษผิดนะฮะ
มา hero summon
โอ้4ดาว4ตัวเนาะ
โอ้โหไฮโซทีเดียวนะฮะได้อาหารมาเพียบเลยทีเดียว เดี๋ยวต้อง
รีวิวไหมรีวิวไหม
ตัวใหม่ว่าเป็นยังไงถูกไหม
ใช่ใช่
เออเป็นไง
เดี๋ยวบอก แป๊บแป๊บเดี๋ยวดูกัน
เฮ้ย เปิดอันนี้ก่อนเอาไอ้เปิดรีไอ้เปิดไอ้ regen อีกอันหนึ่งวะ
ไม่มี
สี่ดาวอ่ะการันตีสี่
ไม่มีมีเหรอมีเหรออ๋อเออมีนี่หว่าลืมขอบคุณที่
มี
เปิดเลยอยากได้ตัวอะไรไม่รู้
อ่ะ
อยากได้มังก
ดาวส้มมา
รน้ำดาวส้ม ส้มไหมอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มันจะส้มเหรอ
ส้มนี่มันใช่
ได้ตัวเดิม
ส้มนี่มันใช่ ได้สเลปี้มาสองตัว
<laughs> คือเกมนี้มันจะให้ตัวเดิมมาทำไมหลายๆตัวเนี่ยไม่เข้าใจมันจริงๆเลยอ่ะรีวิวตัวละคร เอาตัวใหม่ก่อนนะ Sleepy Sleepy เอ้ยเอา
มา เอา เอาสเลปี้ก่อน
ขวาไปซ้ายก่อนแล้วกันสกูแชมเปี้ยน
ได้ได้ได้ แชมเปี้ยนสเกลนะครับ
ใช่แชมเปี้ยนสเกลเนาะก็เท่าที่เคยเหมือนเคยเห็นคนในแชทบอกว่าก็ควร คือตอนแรกๆอ่ะบอร์ดฝรั่งก็บอกว่าควรเก็บใช่ไหม แต่เหมือนหลังๆก็บอกว่า
มันเป็นตัวที่
อ่ะตัว
มันตีหนักเหลือเกินเป็นตัวที่ตีหนักมากเหลือเกิน
ใช่แต่ว่ามันไม่ติดคลิกไงคือสมมติค่าแรกครัชใช่ป่ะ ก็คือ 600% โคตรหนักเลยนะแต่ว่า
อืม อ่า
มันเนี่ย accuracy critical 50% lower ไง
แล้วก็อีกอย่างหนึงอ่ะคือพอมันไปลงใน arena เดี๋ยวนี้ทีมไหนๆก็มีมิโฮไง
ใช่มันก็อัดแรงไปเท่านั้นก็ติดอยู่ดีใช่ไหม
อ่า มันก็จะติด damage ก็คือว่าตียังไงก็จะไม่แรงไปกว่า 40%ของ max HP ศัตรูอยู่ดี
ใช่แล้วก็ แต่ก็ ก็คือพูดง่ายๆคือมันตีแรงดิบๆอะแรงแต่ว่ามันไม่ติดคิดยากเท่านั้นเอง
ขาป้า อืมก็อาจจะดีในการลงหอบางชั้นเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็เอาไปลง
อ่ะ
เอาไปลงกับไอ้พวกแบบพวกด่านปกติอะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังแนะนำว่าควรจะต้องเอาไอ้ตัวที่เป็น AOE มากมากกว่านี้อันนี้มันไม่ได้แบบเป็น AOE ขนาดนั้นอะมันแบบมันตีเป็นแถวแถวอะ
อ๋อโอเค อ่ะ
เออ
แล้ว
ก็ตอนนี้
ท่าที่สองอัน
ก็กินได้ครับ
ท่าที่สอง โจมตีกะโหลกนะ 400% 410%
อ่ะแถวหลัง
แล้ว accuracy ก็ต่ำอีกแล้วลด 50% ก็เหมือนกับไฟ elemental แต่ไฟ
อ่า
elemental แรงกว่าเพราะมันเจาะเกราะนะ
แถมมี burn ด้วย
ใช่ แล้วก็ถ้า awake แล้วก็เป็น crush ท่าแรกก็เป็น 600% นะครับ แล้วก็ decrease ก็ทำให้เกราะแตก 3 turn ติดเกราะแตกทันทีนะฮะ
อืม
แล้วก็แต่ว่ายังมี 50% ก็คือ ความแม่นยำลด 50% อยู่ดี
อืม
ก็มองว่า
โดยสรุปก็คือ
ก็ดีนะเกราะแตกแต่ว่า
อ่า
ถ้าคุณไม่เน้นทีมเกราะแตกก็อาจจะโดนกินได้ ใช่ไหม
ผมมาแนะนำว่าผมมาแนะนำให้ใช้กับไอ้พวกทีมที่แบบว่ามันมี sleep หมู่อย่างเช่นด็อกเตอร์ฟ a ลคอนอะไรเงี้ยคือพอหลับเสร็จใช่ป่ะเราก็สาดท่าที่อัดแถวหลังอ่ะตุ้มเข้าไปแถวหลังก็หายเลย ในกรอันนี้คือขึ้นอยู่กับกรณีที่ว่าไม่มีมีโฮคอยผูกด้วยนะ
อืม อืม
เออมันจะแรงมากไงก็คือว่าในเมื่อความแม่นยำในการทำ critical มันต่ำอยู่แล้วก็อย่าไปลุ้นมันมากเลยเออก็แบบว่าไปเอาทำให้หลับแล้วก็ตีคี100%ดีกว่าถ้าอย่างนั้น
อืม ใช่ โอเค
อืม
ก็เทรนก็ตอนแรกก็เอ้ย
อย่างนั้นเดี๋ยว
อันนี้มี ignore defense ด้วย 25%
อืม
นะ แต่ก็ได้ยากอยู่นะ level 4% level 4 แล้วก็
ใช่
อันสุดท้ายก็คือ เหมือน Win Y เนาะ ก็คือเป็น counter attack
อืม
ก็สรุปอาหารเนาะ งั้น
อืมก็ยังเฉยๆคือมันเหมือนกับว่ามันมีตัวที่มันทำ AOE damage ได้ดีกว่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเอาไปลงใน arena มันก็ยังไปติดมิโฮอยู่ดีอ่ะ
อืม ก็คือตอนแรกคนเขาก็แนะนำบอกว่าให้เก็บตัว
อืม
เนี่ย ไอ้สเกลไอ้แชมเปี้ยนสเกลไว้แต่ตอนหลังคนก็ไม่เก็บแล้วนะ เท่าที่เราเห็นอ่ะ
อืม
อ่ะ ต่อไปเป็นตัวใหม่เนาะ ให้ดูหน้าตานิดหนึ่ง Sleepy น่ารัก